นะระบบทหารประเทศไทยนี่ นักการเมืองเข้าไปยุ่งไม่ได้เลย นะครับนะไม่สามารถยุ่งเกี่ยวกับทหารแต่ทหารประเทศไทยแม่งยุ่งเกี่ยวการเมืองตลอด นะ ผู้บัญชาการทหารบกแทบจะทุกคนว่าเข้าไปยุ่งการเมืองหมดนะ นะตอนนี้ก็เป็นนายกอยู่คนหนึ่งรองนายกคนหนึ่งรัฐมนตรีมหาดไทยคนหนึ่ง นะการเมืองไปยุ่งกับทหารไม่ได้เลยเขาไม่ยอมเลยไปยุ่งกับไปยุ่งกับพวกทหารไม่ได้ แต่ทหารยุ่งการเมืองตลอด สิบเก้ากันยาเนี่ยก็ไม่รู้จะมายุ่งหรือเปล่า นะครับนะฮะนี่บ้านเมืองเราแปลกนะการเมืองยุ่งทหารไม่ได้ใครแตะไม่ได้ทหาร นะแต่ทหารยุ่งไปทุกเรื่อง ยุ่งการเมืองยุ่งอะไรเข้ามาแสดงความเห็นทางการเมืองแปลกประเทศเดียวในโลก นะแล้วเสร็จแล้วก็อะไร มาเป็นนายกอยู่ทุกวันเนี่ยนะเป็นไงล่ะ พรุ่งนี้ล่ะเขาก็จะขับไล่กันแล้วล่ะลุงตู่จะอยู่ต่อไปหรือเปล่าล่ะ สิบเก้ากันยาพรุ่งนี้แหละครับมาเป็นแสน นะครับชูสามนิ้วกันเนี่ยนะ นะครับพรุ่งนี้นะครับมาเป็นแสนนักเรียนนะฮะ ธรรมศาสตร์ไม่ให้จัด ก็ผมไม่รู้ว่านักเรียนนักศึกษาเขาจะเอายังไงกัน ก็เป็นปีแรกนะครับที่ธรรมศาสตร์ไม่ให้จัดการชุมนุมประท้วง กลัวพวกเด็กนักเรียน <laughs> นะผมไม่เข้าใจเลยว่าธรรมศาสตร์ทำไมเปลี่ยนไปขนาดนี้ เพื่อนผมจบธรรมศาสตร์หลายคนเป็นอาจารย์ยังบอกเลยไม่น่าเชื่อเลยธรรมศาสตร์และการเมือง กลัวเด็กนักเรียนประท้วงในวันพรุ่งนี้ไม่กล้าให้จัดกลัวเกิดเรื่อง ผมเห็นมันเยอะแยะที่ผ่านมามันก็เกิดเรื่องนั้นนะระบอบประชาธิปไตยธรรมศาสตร์และการเมืองเปลี่ยนชื่อนะครับ นะ ไม่ให้จัดนะ ก็ไม่รู้จะพูดไงกลัวเด็กขาสั้นยังไงไงพรุ่งนี้ก็สิบเก้ากันยาก็นะธรรมศาสตร์ เดินกันไปเรื่อยๆจนถึงหน้าทำเนียบ เห็นเขาบอกว่าอย่าใกล้ทำเนียบนะ เดี๋ยวนายกตกใจเห็นในโซเชียลเขาเขียนนะผมไม่ได้กล้ายืนยันนะเดี๋ยวแม่งฟ้องกูอีก นะอย่าใกล้ทำเนียบห้าสิบเมตร นะ นายกจะตกใจ <laughs> วิษณุบอกอย่าใกล้ห้าสิบเมตร ถ้าใกล้ถือว่าผิดกฎหมายพรบชุมนุม เออแต่ผมเชื่อว่าเอาไม่อยู่หรอก ผมว่านะเขาไม่ได้ห่างจากทำเนียบ ห้าสิบเมตรหรอกพรุ่งนี้ผมว่าเขาเข้าไปอยู่ในทำเนียบกันเลย <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมผมคิดเอาเองนะดูจากข่าวแล้วเนี่ย ถ้ามันมาเป็นแสนเนี่ยนะมัน ตำรวจมีอยู่แปดเก้าพันคน เห็นล่าสุดมีการระดมพวกอาสาสมัครแถวแถวปทุมธานีอะไรเนี่ย ซี เอส ไอ แอล เอ เขาโพสต์ เขาอนุเคราะห์ นะ พวกอาสาสมัครอะไรต่างๆ ก็ตำรวจมีอยู่แปดเก้าพันคน ห้าสิบเจ็ดกองร้อยหรือไงอ่ะ เออ จะพอหรือ แล้วก็เพจบางเพจเขาบอกว่ามีตำรวจ นะเขาพูดกันนะครับมีแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จงรักภักดีกับรัฐบาลนะจริงเท็จอย่างไรผมไม่รู้อ่ะเห็นในข่าวนะ ไม่กล้ายืนยันอย่ามาฟ้องกูนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ตำรวจชั้นผู้น้อย นะครับมาเช้าก็กินข้าวกับตำรวจ นะก็เชียร์พวกสามนิ้วทั้งนั้นตำรวจ ตำรวจพรรคพวกผมที่รู้จักกันเนี่ยมีแต่พวกชูสามนิ้ว เจอหน้าก็เจอหน้าอาจารย์ก็นะ สามนิ้วตลอด นะครับตำรวจมีอยู่แปดเก้าพันผู้ชุมนุมมาแสนจะไปกั้นอะไร ไม่ต้องห่วงละห้าสิบเมตร พรุ่งนี้นะเขาเข้าไปอยู่ในทำเนียบกันหมดละไปนั่งโต๊ะประยุทธ์กันแล้วมั้งนะผมไม่ได้ชักชวนนะ ผมเกรงว่าคิดว่าเข้าใจเอาว่าเฉย ไม่ได้ยืนยันอย่าฟ้องกูนะ ก็นะบางคนบอกว่าการชุมนุมจะทำให้เกิดการ แพร่ระบาดโควิด นะ ความเสียหายจะเกิดกับประเทศชาติผมว่านะ นะ เป็นโควิด นะครับนะก็ยังดีกว่าเป็นทาสนะ นะ ถ้าเราเป็นโควิดไปติดโรคโควิดนะเป็นโควิด ดีกว่าเป็นทาส แต่ถ้าเกิดเราอยู่แล้วแม่งเป็นทาสมันจะอยู่ไปทำไมนะครับ นะติดโควิดก็ต้องแช่งแม่งเตอะนะ นะไม่มีใครกลัวโควิดโควิดผมยังไม่กลัวเลย เพียงแต่ว่าผมไม่สามารถไปร่วมได้เพราะว่าอะไรยังมีหน้าที่ต้องไลฟ์สด นะยังขาดบุคลากรด้านการไลฟ์สดอยู่ นะครับก็พรุ่งนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนักศึกษา ขาสั้นขายาวไปกันให้หมดแล้วกันนะครับ นะก็ก็ชุมนุมกันภายใต้รัฐธรรมนูญนะ ผมเองก็นะอยากให้พี่น้องชุมนุมภายใต้รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเขาว่าอะไรยังไงแค่ไหนก็ตามนั้นนะครับ ขอให้น้องๆประสบความสำเร็จ นะเห็นเขาบอกว่ามีท่าไม้ตายมีทีเด็ดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รัฐบาลก็รู้ นะ ปราบม็อบคนแก่ม็อบชาวนาม็อบม็อบนกหวีดม็อบพันธมิตรม็อบเสื้อแดงเสื้อเหลืองเดี๋ยวมาเจอม็อบขาสั้นเนี่ยนะเดี๋ยวเรามึงจะรู้นะเดี๋ยวมึงจะรู้เจอม็อบขาสั้นเข้าไป พรุ่งนี้แหละครับ นะ ดูกันต่อไปนะครับ บ้านเมืองความเหลื่อมล้ำอะไรมันเยอะแยะ คดีความในบอสในอะไรต่างๆนี่ก็ นะมีการวิ่งเต้นกันจน ออกคำสั่งไม่ฟ้องซึ่งไม่รู้ว่าใครวิ่งใครเต้นนะไม่ยืนยันเดี๋ยวแม่งฟ้องอีก อันนี้ล่าสุดวันนี้ดูข่าวอิสรา นะสำนักข่าวด้านทุจริตเนี่ยเขาก็เผยแพร่คำวินิจฉัยของอัยการสูงสุด คดีนักธุรกิจที่พังงา บุกรุกป่าครับ นะอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องเพราะซื้อที่ดินมาและครอบครองขอออกโฉนดโดยสุจริต เพราะฉะนั้นขาดเจตนา คำวินิจฉัยของอัยการสูงสุด ปีหกสามเนี่ยครับไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย นะนี่เขาแพร่คำสั่งนะครับ ออกคำสั่งไม่ฟ้องนักธุรกิจ บุกรุกป่า ที่พังงาเพราะฉะนั้น คดีเอปารีนา ไกรคุปบุกรุกป่าที่จังหวัดราชบุรี ชัวร์ไปไม่ถึงศาล ไปไม่ถึงศาลชัวร์เลยเพราะเป็นคำสั่งเพราะว่าเป็นคำวินิจฉัยอัยการสูงสุดออกมาแล้วเรื่องนักธุรกิจที่พังงา ลักษณะคล้ายกันเลยครับ ซื้อที่มาครอบครองออกโฉนดโดยสุจริต นะครับขาดเจตนา นะครับ การรังวัดการอะไรต่างๆก็เป็นไปตามกฎหมายทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายส่วนการออกโฉนดจะชอบหรือไม่ชอบเอ่อเป็นอำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เอ่อของรัฐนะนะผู้ต้องหาไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวข้องด้วย นะครับ ผู้ต้องหาก็ซื้อมาแล้วก็ครอบครองตามความเป็นจริง ต่อต่อกันมาจึงไม่มีเจตนากระทำความผิดสั่งไม่ฟ้องปารินาเอปารินา พันเจ็ดร้อยไร่ก็ต่อสู้แบบเดียวกันอันนี้เป็น คำวินิจฉัยอัยการสูงสุดหกสามล่าสุดไม่กี่วันเอง เพราะฉะนั้นที่ผมเอามาโพสต์ไว้ที่ Facebook ทนายคลายทุกข์ก็บอกได้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จบที่อัยการ <laughs> จบที่อัยการไปไม่ถึงศาล นะ ไปไม่ถึงศาลครับ นะจบที่อัยการ ไม่ได้ไปจบที่ศาลครับจบที่อัยการเพราะอัยการสูงสุด มีคำวินิจฉัยมาแล้วหกสามนี่ครับล่าสุดนี่ว่า นะครอบครองสุจริตซื้อมาสุจริตขอออกโฉนดทุกอย่างสุจริตหมดขาดเจตนา นะครับ นะ ขาดเจตนาเอปารีนาก็ลักษณะเดียวกันซื้อมาสุจริตครอบครองสุจริต อยู่มาตั้งนานไม่มีปัญหาวันดีคืนดีมาโดนแจ้งข้อหาบุกรุกป่าสุจริตขาดเจตนา <laughs> จบที่อัยการเหมือนกับคดีบอสอยู่วิทยา จบที่อัยการเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับสิบเก้ากันยา จบที่รุ่นเรา <laughs> นี่คือความ อะไรอ่ะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรกระบวนการยุติธรรมไทยมันเป็นแบบนี้มันจบที่อัยการครับ นะจบอัยการพออัยการออกคำสั่งปุ๊บก็จบเพราะคดีบุกรุกป่านี่มันเป็นคดีอะไร มันเป็นอาญาแผ่นดินรัฐเป็นผู้เสียหายถ้าอัยการสูงสุดคนที่ใหญ่ที่สุดในอัยการแล้วเขา ออกคำสั่ง ไม่ฟ้องก็จบเรียบร้อย นะก็คือจบที่อัยการ ก็ผมบอกแล้วนะครับการเป็นทนายการเป็นอะไรการมีความรู้ทางกฎหมายเก่งประสบการณ์เยอะ ถามว่าจำเป็นในการว่าความอะไรนะก็จำเป็นแต่สมัยนี้ มีบางคดีที่มีการวิ่งเต้นมีการใช้เส้นสายอะไรเยอะแยะมากมายที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงคดีไหนนะ พอพูดคดีไหนแม่งก็ไปฟ้องกูอีก กูไม่ได้พูดถึงคดีไหนเลยเพราะฉะนั้นพวกมึงก็อย่ามาฟ้องกูฟ้องกูไม่ได้หรอก ไม่ได้แดกกูหรอก นะกูเป็นปากเสียงกับประชาชนกูไม่ได้บอกว่าใครวิ่งเต้นใครรับเงินเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรนะพวกมึงฟ้องกูไม่ได้ กำลังบอกว่าสมัยนี้นะคดีมันจบที่อัยการเยอะ นะ ตำรวจสั่งฟ้อง อัยการออกคำสั่งไม่ฟ้องจบ นะ จบเรียบร้อย และยิ่งไปเจออัยการสูงสุดเข้าไปจบเลยเพราะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วสูงสุดไม่มีอะไรสูงกว่านี้แล้ว <laughs> จบที่อัยการ คดีเอ๋ปารีนาก็ถ้าถามผมส่วนตัวนะก็เอาคำวินิจฉัยของอัยการสูงสุดที่ผมบอกเนี่ยตัดสินไม่กี่วันเนี่ย เอาไปต่อสู้คดีเลยเอ๋เอาไปต่อสู้เอ๋เอาไปต่อสู้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วผมไม่ต้องไปแนะนำหรอกเอ๋รู้แล้วแต่เอ๋ไม่พูดมีแต่เดชาเนี่ยพูดให้สังคมก็รู้ ทีวีก็ไม่พูดหรอกเรื่องพวกนี้มีผมคนเดียวเนี่ยนั่งแหกปากอยู่เนี่ยเปลืองเน็ตอยู่ทุกวันเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเอ๋ก็เอาคำวินิจฉัยอัยการสูงสุดคดีนี้ นะครอบครองสุจริตซื้อมาสุจริตรังวัดสุจริตขอออกโฉนดสุจริตทุกอย่างสุจริตหมดเพราะฉะนั้นขาดเจตนา <laughs> อะไม่ฟ้องจบไม่ได้ไปถึงศาล นะเอ๋เลยเชียร์ลุงป้อมลุงตู่เต็มที่ลุงตู่ไม่มีทางแพ้ จะแพ้ได้ไงแพ้เอ๋ก็ติดคุกกันเลย <laughs> เอ๋มีลุงตู่มีลุงป้อม นะ คอยให้กำลังใจ นะพูดอย่างอื่นไม่ได้เดี๋ยวเอ๋ก็มาฟ้องกูอีก นะ เอ๋ก็มีลุงตู่ลุงป้อมคอยให้กำลังใจเอ๋บอกว่าลุงตู่ไม่มีทางแพ้ <laughs> ใครไปแซวลุงตู่เดี๋ยวเอ๋ก็ไปแจ้งความนะครับนะฮะ สบายใจเกิดเป็นเอ๋นะเอ๋เป็นคนที่ นะโชคดีทำบุญไว้เยอะ ที่ก็เยอะ ล้าวไก่ก็ตั้งพันเจ็ดร้อยไร่ นะจบที่อัยการ ยินดีกับเอ๋ด้วยนะครับ นะใครไปตามคดีอะไรต่างๆเนี่ยผมดูแล้วทำอะไรไม่ได้หรอก นะเนี่ยของผมเนี่ยของแท้เลย เอาคำวินิจฉัยอัยการสูงสุดมาเผยแพร่เนี่ยสำนักข่าวอิสลาเนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกอะไร เป็นสถาบันอิสลาเนี่ยเป็นเป็นสถาบันที่มีความน่าเชื่อถือสูง นะครับ นะเป็นข่าวของเขาเนี่ยเป็นเรื่องจริงทุกเรื่อง ผมเนี่ยติดตามตลอดเรื่องทุจริตเนี่ยเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองผมเอามาเผยแพร่ตลอดนะ ใครแม่งจะฟ้องก็ช่างแม่งไม่เป็นไรติดคุกเพื่อชาติ <laughs> นะฮะ ชัวร์จบแล้วเรียบร้อย นะ นะครับนี่ก็เล่าให้ฟัง นะบ้านเมืองเราคดีบอสก็เป็นไง นะ อัยการก็รองอัยการสูงสุดก็สั่งไม่ฟ้องหาคนผิดก็ไม่ได้ นะแม่งก็เป็นไงลอยนวลกันเป็นแถว นะใครแม่งจะยอมรับว่ามีการวิ่งเต้น ไม่มีหรอก นะทำหาอะไรพวกนี้แม่งก็ไม่ได้ครับ นะประเทศเราเนี่ยแม่งเต็มไปด้วยเส้นด้วยสาย นะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ <coughs> นะ อืม อืมนะครับ นี่ก็คือปัญหานะฮะ นะปัญหาของประเทศเรา นะกับพี่น้องดูแล้วกันนะ ถ้าเรามีเส้นมีสายไม่ต้องอะไรมากขนาดสสนะครับ นั่งดูภาพโป๊ในสภา ประธานสภายังบอกเป็นเรื่องส่วนตัวเขาเลย นะใครอยากจะเปิดดูคลิปดูอะไรก็ตามสบายต่อไปแม่งก็เป็นไง สำเร็จความใคร่กันในห้องประชุมสภา <laughs> เชื่อ ผมคิดเอาเองนะเพราะอะไรๆแม่งก็เป็นเรื่องส่วนตัวต่อไปก็ไปนั่ง นะสำเร็จความใคร่กันในสภา นะพอประธานสภาจับได้มีความผิดไหมไม่มี เพราะอะไร เรื่องส่วนตัว นะหำกับของมันเองไม่มีความผิด ไม่ได้เอาหำของอ่าสภาไป นะครับ นะครับเนี่ยอะไรๆต่างๆนี่มันก็เอาผิดอะไรไม่ได้เลยเสียบบัตรแทงแม่งก็เป็นไงไม่ผิด เออ ทำหาอะไรก็ไม่ผิดสักอย่างแม่งนะ อืม ไม่ผิดเลย แต่ละคนเดี๋ยวนี้ เออนะครับเนี่ยประเทศเราเนี่ย อืมอะไรอะไรก็ไม่ผิด เอาไงกันวะ ยังไงสิบเก้ากันยาพรุ่งนี้ ชูสามนิ้วอ่ะ อยู่ไปก็เป็นทาส ต้องสู้ถึงจะเป็นไทย นะฮะ นะครับดูข่าวดูอะไรแล้วก็หมดกำลังใจ นะคันนี้ดูแต่ละเรื่องแต่ละราวนะฮะ นะยังไงก็สิบเก้ากันยาก็ พร้อมหน้าพร้อมตากันหน่อยนะ <laughs> นะ นะครับก็เนี่ยดูนะดูไปไม่ถึงศาลจบไปหมด ดูข่าวทีวีก็มีแต่เรื่องอะไร นะดูข่าวทีวีมีแต่อะไรฮะ ดารา แย่งลูกกันแย่งอำนาจปกครองบุตรบ้างนะครับนะแย่งอำนาจปกครองบุตร ดาราแย่งแย่งอำนาจปกครองบุตร นะครับแย่งลูกแย่งอะไรกันดาราอีกคู่ก็แฉกันว่าเมียติดการพนันดาราอีกคู่ก็บอกว่าผัวมีเมียน้อย นะครับโอ้โหแต่ละเรื่อง ดาราอีกคนก็อ้างว่า เอฟ ซี ด่าวันๆมีแต่ข่าวพวกเนี้ยข่าวบันเทิงนี่ถามจริงๆมันมันมันได้ประโยชน์อะไร ไม่แปลกใจเมื่อเช้าเพจเครื่องรีโมทครับ ซึ่งเป็นเพจเกี่ยวกับทีวีเขาบอกว่าอะไร ทีวีเดี๋ยวนี้ก็เรตติ้งตกคนก็ไปดูสปอนเซอร์ก็หายาก นะลำบากกันไปหมดเลย นะครับนี่ก็คือปัญหาที่ นะครับ เกิดขึ้นกับทีวีไทยเพราะมันไม่มีคุณภาพ นะ นะครับความที่มันไม่มีคุณภาพมันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะย่ำแย่กันไปหมด นะครับอืม นะฮะทุกอย่างทุกอย่างมันเสื่อมคนก็จะไม่ค่อยดูแล้วทีวงทีวี นะครับ อืม นะครับนี่ผมจอดรถอยู่หน้าสำนักงาน นะจัดรายการอีกสักแป๊บเดี๋ยวก็จะมีประชุมแล้ว นะครับ นะสมัยนี้ก็เต็มไปด้วยเส้นสายพี่น้องครับพยายามติดตามอาจารย์เดชาทุกวันทุกวันอาจารย์จะให้ความรู้ แม่งเต็มไปด้วยเส้นสายบ้านเมืองเราความรู้แม่งไม่พอแล้ว นะครับต้องมีพรรคมีพวกไว้ อะไรต่างๆแม่งยากก็จะง่าย นะสมัยนี้ก็ดำแม่งก็ทำเป็นขาวซะ พอเงินพอเส้นแม่ง